สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นที่เคารพรักครับผมพบกับต้อมแทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชครับเช่นเคยมื้อนี้ก็พบกับรถไถ ที่อัปเดตในร้านนะครับทั้งมีมาใหม่แล้วก็ตัวที่ยังมีอยู่ในร้านอยู่นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งราคากันก่อนแล้วเฮาสิมาเบิ่งรายละเอียดโดยรวมกันอีกเทื่อนึงนะครับว่าคันใดเป็นจังไดนะครับเบิ่งที่คันแรกพี่น้องคันตักนี่นะครับคันตักนี่ตัวนี้มาใหม่นะครับคูโบต้า จี แอล ยี่สิบเจ็ด พร้อมชุดตักคันนี้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คันที่สองขับยันมาสิบห้าแรงตัวนี้เผาเดียวพร้อมโรตารี่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันที่สามคูโบต้า แอล หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สิบห้าแรงพร้อมโรตารี่เผาเดียวตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันที่สี่คันที่สี่นะครับตัวนี้คูโบต้า จี บี หนึ่งสี่ หน้ายางหลังแท็กพร้อมโรตารี่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คันถัดมารถข้างรถนะครับตัวนี้อิซากิ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ พร้อมโรตารี่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม รถข้างสต็อกอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้าเอสเต้ เอ หนึ่งสาม สิบสาม แรงพร้อมโรตารี่พรวนดิน แปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่มาไหมพี่น้องมาไหมคันนี้ชิบูล่า เอส พี หนึ่งห้าสี่ศูนย์ สิบห้าแรงสองเผาพร้อมโรตารี่คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับยางหนาไหมนะพี่น้องยางหมาคู่ไหมเลย คันนี้มาไหมครับผมคูโบต้าเอสเต้ เอ หนึ่งห้าห้า คันนี้ตัวเปล่านะครับสองเผา เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมมาแถวหลังพี่น้องแถวหลัง คันนี้นะครับคูโบต้า จี ที สาม ตัวนี้เครื่องสี่สูบ จี ที สาม ยี่สิบเอ็ด แรงคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทพร้อมโรตารี่ครับพี่น้อง คันถัดมานะครับคูโบต้า บี หนึ่ง สิบห้า ครับสิบห้าแรงคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินสองเผาครับ มามาเบิ่งล้อแท้อีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า จี บี หนึ่ง สี่ คันนี้มีหลังคานำหลังคาจากญี่ปุ่น จี บี หนึ่ง สี่ หน้ายางหลังแท็กครับสิบสี่แรงคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาเดียวกันกับคันหน้านะครับราคาเดียวกัน คันถัดมารถข้างรถครับ Mitsubishi เอ็ม เอ็ม ที หนึ่งหก สิบหกแรงพวงมาลัย power ครับรถพร้อมกับโรตารี่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ อ่าคูโบต้าอันนี้รถรถข้างสต็อกนะครับคูโบต้าเอสเต้ เอ หนึ่งห้า พร้อมโรตารี่พรวนดินนะครับคันนี้ หนึ่งแสนห้าพัน บาท นะครับ ตัวนี้เขาไหมคันนี้เขาไหม ยันมา เค อี ซี สิบสี่ แรงเคืองคันนี้รถหลังคาโรตารี่พรวนดินพิเศษพี่น้อง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทยางหลังไม้ตัวนี้ยางหลังไม้นะพี่น้องยางหลังไม้นะครับ นะพี่น้องมา ตัวนี้รถเขาไม้รถเขาไม้ คูโบต้า บี หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง สองเผาขับ สี่นะครับพร้อมโรตารี่พร้อมดินแต่โรตารี่บ่ทันได้ใส่นะครับคันนี้ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับสิบเจ็ดแรงครับผม มามาเบิ่งรถข้างรถนะครับผมพาเบิ่งเรียงเป็นขั้นๆไปนะครับ ตัวนี้อิซากิ ที จี สามสิบสามล้อแท็กนะครับตัวเปล่า สองแสนหกหมื่น บาท ครับ คันนี้นะครับคันนี้อิซากิ ที เอ สามหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสามสิบเอ็ดแรง ครับ คันถัดมานะครับคูโบต้า แอล วัน สองสามห้า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ตัวตัวเปล่านะครับ อีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นอิซากิ ที เอ สองห้าศูนย์หรือห้าห้าล่ะ สองห้าห้าครับยี่สิบห้าแรงตอนนี้ยี่สิบห้าแรง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถตัวเปล่านะครับสองเผาพวงมาลัย power ครับแล้วก็ตัว ตัวยังอยู่ครับยังอยู่ แอล วัน นะครับ Sunshine แอล วัน หนึ่งแปดห้า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทรถตัวเปล่าแล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย นะกล่องนำมาครับกล่องนำมา <coughs> อันนี้เขาไม้ครับเขาไม้ อิซากิ ที แอล หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เผาเดียวพร้อมโรตารี่อันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่น้องก็คือรถตีน้ำเขาชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับประมาณนี้นะครับราคาอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮากลับไปเริ่มกันที่ขั้นแรกเลยนะครับไปเริ่มที่ขั้นแรกเลยนะครับ ไปกล่องแพนไปเลยครับ นี่นะครับพี่น้องรถมาใหม่มาเก่ากะรถ พอมีให้เลือกพอสมควรนะครับมีให้เลือกพอสมควร นะครับไปเบิ่งขั้นติดตักกันก่อนนะครับ ขั้นที่แรก นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น คูโบต้าคูโบต้า จี แอล สองเจ็ด จี แอล ยี่สิบเจ็ด สองเผาขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power พร้อมชุดตักนะครับพร้อมชุดตักสเปคก็คือตัวเครื่องยนต์ ดี หนึ่งห้าศูนย์สาม ดี หนึ่งห้าศูนย์สาม สามสูบยี่สิบเจ็ดแรง power พร้อมชุดตักนะครับความกว้างตัวรถหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนล้อหน้าล้อหลังหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับตัวตักยกได้สามร้อยห้าสิบกิโลความสูงประมาณสองเมตรแปดสิบจากพื้นถึงท้องตักนะครับเวลายกขึ้นปากปุงกีนะครับ ตัวนี้ปากปุงกีกว้างเมตรสามสิบห้านะครับเมตรสามสิบห้ายกพิกัดยกได้สามร้อยห้าสิบกิโล กิโลกรัมนะครับกิโลกรัมคันนี้รถเก็บงานใหม่นะครับเก็บงานใหม่แต่ว่ายังบ่ทันเคยใส่งานในไทยนะครับราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับชั่วโมงใช้งาน หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบแปดชั่วโมงนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับสิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอย พี ที โอ มีสี่เกียร์แล้วก็ตัว พี ที โอ มีเกียร์ถอยหนึ่งเกียร์นะครับ ขวาสี่ซ้ายหนึ่งนะครับ พี ที โอ มันนะครับตัวนี้ นะครับนาใช่พี่น้องนาใช่เก็บงานเรียบร้อยนะครับคันนี้ใช้ใช้งานได้เลยครับบ่ต้องซ่อมนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับตัว จี แอล ยี่สิบเจ็ด พร้อมชุดตักยางใส่ได้ทั้งสี่เซนนะครับยางใช้ได้ทั้งสี่เซนนะครับดอกยังดีอยู่นะครับบ่มีแตกไร้ง่านะครับตัวนี้ดีครับหน้าหลังดีหมดนะครับผม มาคันที่สองครับคันที่สองตัวนี้เขาไม้คือกัน ยันมายันมา วาย เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้สิบห้าแรงเป็นเครื่องดีเซลสองสูบสิบห้าแรงม้าตัวรถมาพร้อมกับโรตารี่พ่วนดินคันนี้ใช้งานมาแปดร้อยหกสิบเจ็ดชั่วโมงสองสูบเพลาเดียวนะครับความกว้างล้อหน้าเก้าสิบแปดเซนความกว้างล้อหลังหนึ่งร้อยห้าเซนและก็ความกว้างโรตารี่หนึ่งร้อยสามสิบเซนพี่น้องยาง สี่ขีดสิบสอง ล้อหน้าล้อหลัง แปดจุดสาม ยี่สิบสอง คันนี้ พิเศษนะครับปกติคันนี้ขาย สี่หมื่นเก้าพัน อันนี้บ่ขายพี่น้องอ่าส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ก็ขายเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดราคาเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับยันมา วาย เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สี่หมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้เป็นเครื่อง direct นะครับพี่น้องบ่ต้องเผาหัวสตาร์ทได้เลยเห็นเก่าๆแบบนี้นะครับ Direct Injection นะครับบ่ต้องเผาหัว สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับรถพร้อมกับโรตารี่พ่วนดินรุ่นนี้มีแขนลากแล้วสามารถเอาไปติดอุปกรณ์เสริมต่างๆได้เลยบ่ว่าจะเป็นผานตัดหญ้านะครับแล้วก็รถทุกคันในร้านต้อมแทรคเตอร์นะครับผมถ้ามีการซื้อขายกันผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับพี่น้องบ่ต้องสนใจเรื่องแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับผม นะครับคันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท มารถข้างสต็อกอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า แอล หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้อะไรหลายอะไรหลายพี่น้องตัวนี้อะไรหลายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสองสูบนะครับ แซด เจ็ดห้าศูนย์ แซด เจ็ดห้าศูนย์ เครื่องสองสูบดีเซลสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้ ความกว้างมันเก้าสิบห้าเซนนะครับ ล้อหลังหนึ่งร้อยสิบสองเซนนะครับโรตารี่หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทรถพร้อมกับโรตารี่พ่วนดินแต่ว่าคันนี้โรตารี่ต้องเอาไปเช็คนะครับโรตารี่ลูกปืนแตกนะครับแต่ว่าแถมให้ในราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทถือว่าแถมให้นะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาท รถพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน อ่าห้าร้อยหกชั่วโมงใส่งานมาห้าร้อยหกชั่วโมงนะครับยาง ยางดี ยางดีแล้วครับพี่น้องข้างหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่สองเซนนะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองเซนแล้วก็ยางหลังก็ดีนะครับผมคันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ครับ มาคันเขาไหม ตัวนี้เขาไหมตัวนี้เขาไหมคูโบต้า จี บี หนึ่ง สี่ นะครับคูโบต้า จี บี หนึ่ง สี่ สิบสี่แรงเป็นเครื่องดีเซลสามสูบรหัสเครื่องยนต์ ดี เจ็ดสองสอง นะครับตัวนี้พิเศษเป็นรถหน้ายางหลังแท็ก หน้าล้อยางหลังล้อแท็กนะครับผม ความกว้างตัวรถโดยประมาณนะครับล้อหน้าเก้าสิบเซน ความกว้างขอบของแท็กหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับแต่ก็ตัวนี้โรตารี่ใหญ่โรตารี่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนมี roll bar ให้พร้อมนะครับนี่ roll bar ให้พร้อม นะครับเหมาะสำหรับเอาไปลงหน้าครับลงพื้นที่ที่มันมีน้ำน้ำขังนะครับพวกนี้บ่ติดลมนะครับรถมันเบาไปได้นะครับผมคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คูโบต้า จี บี หนึ่งสี่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม มาคันข้างล็อกข้างล็อตนะครับข้างล็อตข้างสต็อก ตัวนี้อิซากิ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ โฟวิน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ความกว้างตัวรถนะครับเก้าสิบสามเซน เก้าสิบสามเซนล้อหลังหนึ่งร้อยสองเซนแล้วก็โรตารี่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าเซน คันนี้จักชั่วโมงละ อ่า หนึ่งพัน กับอีกแปดสิบเจ็ดนะครับน่าจะรอบที่สองแล้วนะครับเป็นเครื่องสามสูบรหัส เค สาม บี นะครับคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินแบบนี้นะครับผมสภาพแบบนี้ละนะครับ นะอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคันรถยอดนิยมในไทยคูโบต้าเอสเต้นะครับเอสเต้เอสเต้ก็จะมีตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้านะครับถึงแค่สิบเก้านะครับเอสเต้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น เอส เต้ เอ สิบสาม เอ สิบสาม ตัวนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินเครื่องดีครับเครื่องดีเซลสามสูบรหัส ดี หกหกสอง ครับ ดี หกหกสอง ความกว้างครับความกว้างแค่เก้าสิบห้าเส้นหน้าหลังเพราะว่าหลังมันขยับได้ครับล้อหลังมันขยับได้นะครับตัวนี้ขยับได้ ครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ใช้งานมาจากชั่วโมงละ หกร้อยสามสิบสองชั่วโมงหกร้อยสามสิบสองชั่วโมงยางหน้ามีแตกลายงาตามร่องนะครับผม ยางหลังดีครับยางหลังดีอยู่นะครับมีแตกลายงาน้อยเดียวนะครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับผม มาคันนี้รถเขาไหม ชิบาอุระนะครับ <coughs> บ้านเฮาเอิ้นติดปากว่าชิบูระนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นอ่านว่าชิบาอุระนะครับชิบาอุระนะครับตัวนี้รุ่น เอส พี หนึ่งห้าสี่ศูนย์ เอส พี หนึ่งห้าสี่ศูนย์ สิบห้าแรงโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ความกว้างกะแค่เก้าสิบห้าเซน เก้าสิบห้าเซนความกว้างล้อหลังหนึ่งร้อยห้าเซนความกว้างโรตารี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนยางหน้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับคู่ไม้เลยนี่ครับยางนอกเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยตัวนี้อะไรหาบ่ได้ยากครับพี่น้องซีลล้อผมเพิ่งเปลี่ยนไป อ่าเพิ่งเปลี่ยนข้างฝั่งซ้ายไปเนี่ยซีลล้อใส่ของคูโบต้านะครับใส่ซีลของคูโบต้านะครับหาบ่ยากนะครับหาบ่ยากนะครับ คันนี้ราคาพิเศษนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถเป็นเครื่องดีเซลสามสูบนะครับรหัส เอส เจ็ดสองสาม ตัวนี้ใช้งานมาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชั่วโมงเกียร์อยู่ใต้พวงมาลัยนะครับนี่ครับ สี่เกียร์ใต้พวงมาลัยนะครับผมแล้วก็โลไฮอยู่ข้างใต้นี่นะครับ <coughs> หนาใส่พี่น้องหนาใส่อะไรหาบ่ยากอย่างที่คิดนะครับหาบ่ยากอย่างที่คิดนะครับซีลของใส่ของคูโบต้าพวกซีลปั๊มหน้าของคูโบต้าคือกันนะครับผมเคยเปลี่ยนอยู่นะครับคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับชิบาอุระ เอส พี หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะครับผมสิบห้าแรง นะโอเค คันนี้เขาไม่อีกหนึ่งคันนะครับเขาไม่อีกหนึ่งคันเป็นคูโบต้า เอส เอ หนึ่งห้าห้านะครับคูโบต้าสิมีรหัสสองโตนะครับ เอ สิบห้า เอ หนึ่งห้าห้า นะครับ เอ สิบเจ็ด เอ หนึ่งเจ็ดห้ เอ สิบเก้า เอ หนึ่งเก้าห้า นะครับมันจะมีตัวที่เป็นรหัสพิเศษคือตัวพวกนี้กระจังหน้าจะบ่คือกันนะครับกระจังหน้าจะบ่เหมือนกันนะครับกระจังตัวพวก เอ สิบห้า จะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นจุดๆนะครับเป็นหูๆนะครับคนละแบบนะครับแต่ว่าเครื่องเหมือนเหมือนกันหน้าตาเครื่องเหมือนกันนะครับระบบทุกอย่างเหมือนกันนะต่างกันเฉพาะหน้าตามานิดนึงนะครับผม คันนี้นะครับคันนี้สเปคก็คือตัวเครื่องยนต์สามสูบนะครับรหัส ดี เก้าศูนย์ห้า ดี เก้าศูนย์ห้า นะครับเครื่องดีเซลสามสูบของคูโบต้านะครับผมตัวความกว้างตัวรถนะครับหนึ่งร้อยเซนล้อหน้าหนึ่งร้อยเซนล้อหลังหนึ่งร้อยห้าเซนคันนี้ตัวเปล่า เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทรถใส่งานมาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามชั่วโมงยางดีทั้งสี่เซนยางดีทั้งสี่เซนยางหน้าห้าขีดสิบสอง ห้าขอบสิบสองยางหลังแปดขีดสิบหกนะครับแปดขีดสิบหก ตัวนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่น้องรถตัวเปล่านะครับรถตัวเปล่านะครับผม โอเคนะครับมามาเบิ่งขั้นมาใหม่อีกหนึ่งขั้นนะครับ <coughs> คูโบต้าคือกันคูโบต้าสีส้มๆนี่มีแต่คูโบต้าแหละครับ สีส้มนี่คูโบต้าตัวนี้คูโบต้า จี ที สาม นะครับ จี ที สาม จี ที สาม คือจักแรง จี ที สาม คือยี่สิบเอ็ดแรงนะครับยี่สิบเอ็ดแรงแต่ตัวนี้พิเศษเป็นเครื่องสี่สูบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบรหัสเครื่อง วี หนึ่งสี่ศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power นะครับเขียนบอกอยู่ นะครับ power steering นะครับ พี เอส อยู่นี่นะครับ รถใช้งานมา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ชั่วโมงคันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทรถพร้อมกับโรตารี่ และคันนี้ครับเครื่องซีล้อยางนะครับยางซึกล้อจากการใช้งานนะครับผมซึกล้อจากการใช้งานนะครับตัวนี้ นี่นะครับสีก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ได้พวงมาลัย power นะครับแล้วก็ตัวนี้รถบ่ทันได้ล้างนะครับรถเพิ่งมาหมู่บ้านนี่นะครับเพิ่งมาหมู่บ้านสดๆร้อนๆเลยลงตู้มาบ่ทันได้เช็ดบ่ทันได้ล้างอยู่นะครับแต่พอดีมา ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนะครับผมมารีวิวให้เบิ่งก่อนนะครับคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับคูโบต้า จี ที สาม พวงมาลัย power รถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินนะครับ มามาเบิ่งอีกคันหนึ่งสีส้มๆมีแต่คูโบต้าอีกแล้วครับอันนี้คูโบต้าคูโบต้า บี หนึ่งสิบห้า คูโบต้า บี หนึ่งสิบห้า ตัวนี้สามสูบสิบห้าแรงสามสูบสิบห้าแรง รหัสเครื่อง ดี แปดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ความกว้างตัวรถเก้าสิบห้าเซนล้อหลังหนึ่งร้อยห้าเซนโรตารี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน บาทรถใช้งานมา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงยางดีทั้งสี่เซนนะครับพี่น้องยางดีทั้งสี่เซนคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ใช้งานได้เลยนะครับผมใช้งานได้เลยนะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน บาท บี หนึ่งสิบห้า คูโบต้านะครับ มาเบื้องล้อแท็กอีกหนึ่งคันครับชุดนี้มาสองคันคันแรกบ่มีหลังคาคันนี้มีหลังคานำนะครับราคาเดียวกันล้อแท็กคูโบต้า จี บี หนึ่ง ซี นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทรถพร้อมกับโรตารี่พ่นดินนะครับสเปคคือการขั้นหนาเลยนะครับเครื่องสามสูบนะครับสามสูบ ตัวความกว้างมันเก้าสิบเซนความกว้างล้อหน้าเก้าสิบเซนความกว้างแท็กหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับผมแล้วก็ตัวโรตารี่พ่นดินหนึ่งร้อยสี่สิบเซน คันนี้จักชั่วโมงเนาะ ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบหกชั่วโมงนะครับพี่น้องห้าร้อยสี่สิบหกชั่วโมง ตัวนี้เป็นระบบธรรมดาเบิดนะครับระบบธรรมดาหางธรรมดานะครับ บ่ต้องยานนะครับบ่ต้องยานไฟฟ้าครับตัวนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเอาไปลงหน้าลงน้ำนะครับตัวนี้ใส่ได้นะครับผมบ่ต้องติดลมบ่ต้องยานลม นะครับคูโบต้า แกรนเบียบอยนะครับ จี บี หนึ่ง ซี นะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทยังบ่ทันรวมค่าส่งพี่น้องค่าส่งต่างหากครับตามระยะทางครับผม มารถข้างรถ นี่ข้างรถนะครับคูโบต้าขออภัยครับมิซูบิชิครับตัวนี้มิซูบิชิ เอ็ม เอ็ม ที หนึ่งหก มิซูบิชิ เอ็ม เอ็ม ที หนึ่งหก ตัวนี้สองเพลา power สองเพลาพวงมาลัย power ยางดีสี่เซนนะครับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทตัวรถกว้างเก้าสิบเซนอันนี้แคบนะครับแคบเลยแหละ เครื่องสามสูบนะครับเครื่องสามสูบแล้วก็ตัวโรตารี่กว้างแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซน รถใส่งานมาสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับเก้าจอดตัวนี้เก้าตากแดดนะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Mitsubishi เอ็ม เอ็ม ที หนึ่งหก คันนี้ครับพี่น้อง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาเอเต้อีกคันหนึ่ง นี่ครับที่ผมบอกความแตกต่างของเอเต้นะครับ เอ หนึ่งห้าห้า กระจังจะเป็นจุดๆเป็นหูๆกลมๆตัว เอ สิบห้า กระจังจะเป็นแบบยาวแบบนี้นะครับ นะครับผม รุ่นนี้รุ่นนี้ระบายความร้อนดูดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับเอเต้ทุกตัวนะครับดูดจากข้างหลังดูดลมจากข้างหลังผ่านเครื่องมาข้างหน้านะครับผมหม้อน้ำอยู่ด้านนี้นะครับผม คันนี้ เอสเต้ เอ สิบห้า นะครับราคาพร้อมโรตารี่พรดิน หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทรหัสเครื่องยนต์ ดี เก้าศูนย์ห้า ดีเซลสามสูบนะครับผมความกว้างตัวรถล้อหน้าหนึ่งร้อยเซนล้อหลังหนึ่งร้อยห้าเซนโรตารี่หนึ่งร้อยสามสิบเซนคันนี้ใช้งานมาห้าห้าห้า ห้าร้อยห้าสิบห้าชั่วโมงพี่น้องห้าร้อยห้าสิบห้าชั่วโมงยางหน้ามีแตกลายงานหน่อยนึงนะครับ นี่นิดเดียวนะครับแตกลายงานตามร่องนะครับยางหลังดีครับคันนี้หนึ่งแสนกับอีก ห้าพัน บาทนะครับผมเครื่องเกียร์ดีครับคันนี้เช็คแล้วคันนี้เช็คแล้วใช้งานได้เลยคือกันนะครับผมเช็คแล้วใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้ เอส เอ สิบห้า นะครับผม หนึ่งแสนกับอีก ห้าพัน บาทนะครับ มารถเขาไหม ตัวนี้ยันมา เค อี ซี เค อี ซี คือ สิบสี่จุดห้า แรงนะครับ สิบสี่จุดห้า แรงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่นะครับยางหลังผมเปลี่ยนคู่ใหม่ให้นะครับบ่แม่นยางมาบ่ดีเลยพี่น้องยางมาดีอยู่แต่ว่าเขาใส่มาคนละยี่ห้อความสูงต่างของยางเลยบ่เท่ากันนะครับผมเลยเปลี่ยนยางหลังให้ ยางหลังคู่ใหม่นะครับคู่ใหม่ ตัวรถคันนี้กว้าง เก้าสิบ เซนนะครับหน้าหลัง พอล้อหลังมันขยับได้นะครับล้อหลังขยับได้ กว้าง เก้าสิบ เซนนะครับขยับได้คันนี้ เค อี ซี นะครับ สิบสี่จุดห้า แรงม้าพวงมาลัยธรรมดาเกียร์ธรรมดา ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถหลังคาโรตารี่แต่คันนี้โรตารี่ใหญ่โรตารี่ร้อยห้าสิบเซน โรตารี่ใหญ่นะครับ รถห้าร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมงนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมงยางหลังคู่ใหม่ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับเป็นสามสูบ Direct บ่ต้องเผาหัวคันนี้ยันมา เค อี ซี ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเบิร์ดคันแบบนี้พี่น้องคุ้มบ่คุ้มนะครับ อ่าฝ่าวเลยพี่น้องคันนี้เหมาะเหมาะเหม็งนะครับน่าใช่เป็นเครื่องดีเซลสามสูบ Direct Injection นะครับพี่น้องโอเค มาเบิ้งแถวหลังเบิ้งแถวหลังที่นี่นะครับ <coughs> คันนี้เขาไม้นะครับรถมาใหม่ คูโบต้า บี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองนะครับคูโบต้า บี หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง สิบเจ็ดแรง สองเผาครับ สี่ ยางดีสี่เซนความกว้างเก้าสิบห้าเซนครับล้อหน้านี่แคบอยู่แต่ล้อหลังกว้างรถมันใหญ่แล้วล้อหลังหนึ่งร้อยสิบห้าเซนครับคันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าเซน มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินคันนี้โรตารี่บ่ทันได้ประกอบนะครับโรตารี่บ่ทันได้ประกอบนะครับแล้วก็มีเสาหลังคามาแต่บ่มีหลังคานะครับมีเสามาแต่บ่มีหลังคานะครับมีแต่เสานะครับแต่ว่าสามารถเอาไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้แข็งแรงครับแข็งแรงเสามาจากญี่ปุ่น นะครับรถคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่สี่ร้อยแปดสิบชั่วโมงครับสี่ร้อยแปดสิบชั่วโมง ตัวรถพร้อมโรตารี่พรวนดินราคา หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาทนะครับไผมัก แข็งแกร่งนะครับรูปลักษณ์แข็งแกร่งทนๆแบบนี้นะครับผมรุ่นเก่าๆเนี่ยทนนะครับทนตัวนี้ทน หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาทสำหรับ คูโบต้า บี หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง เอ็ม คันนี้นะครับผม ยางดีทั้งสี่เส้นยางดีทั้งสี่เส้นนะครับผมซีลกับบุหัวบ่ซึมนะครับซีลกับบุหัวบ่ซึมนะครับคันนี้ หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาทนะครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผม อ่ามามุงรถข้างรถนะครับรถข้างรถพวกนี้นะครับ อิซากินะครับอิซากิ อิซากิ ที จี สามสิบสาม เอส นะครับหน้ายางหลังแท็กคือกันนะครับคันนี้แอร์ตู้แอร์นะครับแอร์เย็นแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตู้แอร์เย็นวิทยุกระดังนะครับผมอันนี้เครื่องสามสูบนะครับสามสูบสามสิบสามแรงม้าคันนี้ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับความกว้างหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับล้อหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเซน ล้อแท็กนะครับล้อแท็กหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับราคา สองแสนหกหมื่น บาทนะครับแท็กดียางดีนะครับผมคันนี้โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่แต่ว่าตัวเปล่านะครับคันนี้บ่มีอุปกรณ์ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับผม มาคันหลังนะครับอิซากิ ที เอ สามหนึ่งเจ็ดนะครับสามสิบเอ็ดแรงพวงมาลัย power อันพวกง่ายๆนี่ก็ power นะพี่น้องเนี่ยพวกนี้ก็ power คือกันครับพวงมาลัย power นะครับขับเบาสบายคันนี้ ที เอ สามหนึ่งเจ็ด สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับยางดีสี่เส้นความกว้างล้อหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนล้อหลังหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซน คันนี้มีนกเขามาเฮ็ดหั่งอยู่หม่องพวงมาลัยนะครับพี่น้องจนกว่ามันสิฟักก็ค่อยค่อยง่ายนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมง ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นกเขาเฮ็ดหั่งอยู่นี่พี่น้องอยู่เนี่ยนะครับอย่าไปกวนมันพี่น้องให้มันฟักไข่ก่อนขับให้มันเป็นโตก่อนค่อยขยับขยื่นรถนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมยางดีสี่เส้นนะครับ คูโบต้าครับคูโบต้าคูโบต้าซันชาย แอล วัน สองสามห้า ยี่สิบสามแรงครับพวงมาลัย power โฟวินครับโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรหัสเครื่อง ดี หนึ่งสี่หกสอง รุ่นนี้กว้างล้อหลังครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเส้นล้อหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าเซน หนึ่งร้อยสิบห้าเซนรถ ใช้งานจากชั่วโมงบุตื่มละ แปดร้อยแปดสิบเก้าชั่วโมงครับแต่ว่าตัวนี้ยางมีแตกลายง่าทั้งสี่เซนนะครับยางมีแตกลายง่าทั้งสี่เซนแต่ว่าพวกซีลบ่หัว นะครับซีลบ่หัวคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับคูโบต้า แอล วัน สองสามห้า นะครับ เอามาเบิ่งตัว อีเซกิ อีเซกิ ที เอ สองห้าห้า นะครับ ที เอ สองห้าห้า นะครับ Land Leader สองห้าห้า คือยี่สิบห้าแรง ยี่สิบห้าแรงสองเพลาโฟวินนะครับโฟวินยางดีสี่เซนนะครับ แต่ว่ารถพวกนี้มันใส่รถจะใหญ่นะครับความกว้างข้างหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนขอบถึงขอบยางถึงขอบยางหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนแล้วก็ตัวขอบยางหลังหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะครับผม ยางหลังกับยางใหญ่แล้ว สิบเอ็ดจุดสอง ขอบยี่สิบสี่นะครับยางหนา เจ็ดขีดสิบหก ครับ เจ็ดขีดสิบหก นี่เครื่องสามสูบของเครื่อง Isuzu นะครับ อี สาม เอ ดี หนึ่ง เครื่อง Isuzu อี สาม เอ ดี หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมง หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทรถตัวเปล่าพวงมาลัย power นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ Iseki ที เอ สองห้าห้า คันนี้นะครับ นะขั้นเกือบสุดท้ายแล้วพี่น้องขั้นเกือบสุดท้ายแล้ว แอล วัน นะครับซันชาย แอล วัน หนึ่งแปดห้า ซันชาย แอล วัน หนึ่งแปดห้า สิบแปดแรงครับสองเพลาครับสี่คันนี้ครับมวนน้องครับมวนรถหน่อยคล่องตัวคันนี้รถค่อนข้างคล่องตัวอยู่บ่บ่ซื้อกับหน่อยแห้งนะครับแต่ว่าขับมวนขับสนุกนะครับ ตอนนี้ก็ความกว้างกับพอสมควรครับกว้างหนึ่งร้อยสิบห้าเซนล้อหน้าครับล้อหลังหนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนคันนี้รถตัวเปล่านะครับรถตัวเปล่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเบิ่งชั่วโมงใช้งานหายก่อนนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมง แล้วก็ตัวยางยางหน้า ยางหน้าดีครับยางหน้าดียางหลังมีแตกลายงาตามร่องนะครับแตกลายงาตามร่อง นะครับ ตัวนี้ก็รหัสเครื่อง ดี หนึ่งสามศูนย์สอง หนึ่งสามศูนย์สอง นะครับผม ตัวนี้ขอบล้อหลังขอบยี่สิบสองครับล้อหน้าขอบสิบสี่ นะครับคันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ครับโอเค ไปขั้นหลังสุดนะครับ ขั้นหลังสุดเลยนะครับ ตัวนี้เขาไหม ครับตัวนี้รถเขาไหมเป็นอิเซกิอิเซกิ ที แอล ที แอล หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ที แอล หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์รถเผาเดียวนะครับพร้อมกับโรตารี่พ่วนดินนะครับเป็นเครื่องดีเซลสามสูบรหัสเครื่อง อี สาม เอ เอฟ หนึ่ง อี สาม เอ เอฟ หนึ่ง นะครับสามสูบ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะครับโอ้ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ลิตรนะครับขออภัยครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซีนั่นแหละครับนะครับยางหน้า ยางหน้าขอบสิบสองครับ สี่ขีดสิบสอง ยางหลัง เอ่อ เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ อ๋อขออภัยครับ แปดจุดสาม ยี่สิบสี่ยางหลังขอบยี่สิบสี่ครับแล้วก็ความกว้างตัวรถหนึ่งร้อยห้าเซน ครับล้อหลังหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับแล้วก็ตัวโรตารี่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซน คันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมงตัว พี ที โอ มีสี่เกียร์ พี ที โอ มีสี่เกียร์นะครับผม นาใช่อยู่ตัวนี้นาใช่อยู่พี่น้องนะครับอะไรอะไรหาง่ายนะครับคันนี้ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทสำหรับอิเซกิ ที แอล หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ แต่ว่าตัวนี้บ่มีกระจังหนานะครับพี่น้องกระจังหนาบ่มีนะครับผมคันนี้ไม่มีกระจังแต่ถ้าสภาพสวยๆคันนี้ก็ เจ็ดแปดหมื่นพุ่นละครับนะคันนี้ขายเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทบ่มีแค่กระจังนะครับรถพอใช้ได้อยู่ รถใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคพี่น้องอันนี้คือภาพรวมของของร้านนะครับเดี๋ยวไปทางหน้ากันครับ นี่นะครับ รถนำเข้าของชุดนี้นะครับ เป็นชุดก่อนปีใหม่นะครับชุดก่อนปีใหม่นะครับเบิร์ดนี่กาจิตอ่าหลังปีใหม่เหมือนครับยังค่อยสิมีเข่าชุดใหม่นะครับหลังปีใหม่ยังสิมีมีมาเพิ่มเติมนะครับสำหรับรถ รถของลานต้อมแทรคเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็มี ซ้ำที่เห็นนี่นะครับน่าจะยี่สิบกว่าคันได้นะครับน่าจะยี่สิบกว่าคันได้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถไปเข้าหัวเข้าสวนเข้าให้เข้าหน้าขับรถเฮ็ดเกษตรรถเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรต่างๆนานานะครับสอบถามได้นะครับมีมีเท่าที่เห็นนี่นะครับผม ครับมื้อนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับก็ขอ ส่งท้ายปีเก่านะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของลานต้อมแทรคเตอร์มื้อนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ